อัปเดตล่าสุด ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็น ภาคใต้เตรียมรับมือตั้งแต่ ยี่สิบหก ไปจนถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม พื้นที่ที่มีฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ตอนล่าง สภาพอากาศของประเทศไทยจะเป็นเช่นไรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ไปจนถึงประมาณวันที่ เก้า มกราคม ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ติดตามอัปเดตความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนในวันนี้ไอโซบาที่ หนึ่งพันสิบสอง จนถึงประมาณ หนึ่งพันสิบแปด ได้พาดผ่านประเทศไทยเป็นลิ่มความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาปกคลุมที่เวียดนาม สปป.ลาว และภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนด่านแรก ตั้งแต่เช้าวันนี้ ยี่สิบหก ธันวาคม บริเวณจังหวัดบึงกาฬ นครพนม หนองคาย สกลนคร มุกดาหาร กาฬสินธุ์จะมีอากาศหนาวเย็น อุณหภูมิจะลดลง ส่วนภาคเหนือจะเป็นด้านหน้าเทือกเขาคือจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ แพร่ พะเยา เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน อุณหภูมิยังอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นจนถึงหนาว ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มมีอากาศหนาวเย็นในวันนี้เป็นวันที่สอง ซึ่งจะหนาวเย็นมากกว่าในวันที่ สิบห้า ธันวาคม ส่วนบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก มีอากาศเย็นไอโซบาที่ หนึ่งพันสิบสอง ถึง หนึ่งพันสิบสี่ พาดผ่านบริเวณภาคกลาง ภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดกำลังแรง โดยปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่าง วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์จะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ พื้นที่ที่เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากได้แก่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ตรัง สงขลา ยะลาปัตตานี และนราธิวาส ฝนจะตกไปจนถึงจังหวัดกระบี่ และสตูลได้ในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำในวันนี้ ยี่สิบหก ธันวาคม ส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาว เพราะมีมวลอากาศเย็นมีกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรงถึงไอโซบาที่ หนึ่งพันสิบแปด พาดผ่านประเทศไทย ระยะนี้จะมีอากาศหนาวเย็นไปจนถึงประมาณวันที่ สิบแปด ธันวาคม หลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม มวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงจนถึงประมาณวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเก้า ช่วงวันที่ สี่ มกราคมเป็นต้นไปจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างและเคลื่อนตัวมายังบริเวณประเทศมาเลเซียภาคใต้ของไทยจะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือฝนจะกลับมาตกอีกครั้งช่วงประมาณวันที่ ห้า ไปจนถึงประมาณวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้บริเวณประเทศไทยยังมีอากาศเย็นจนถึงหนาวเนื่องจากได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมจากประเทศจีนส่วนภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดแรงปกคลุมบริเวณดังกล่าวสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนมีอากาศหนาวเย็นระยะเวลาสั้นๆหลังจากนั้นจะมีอากาศอบอุ่นขึ้นคลื่นความร้อนปกคลุมบริเวณทั่วโลกและเริ่มมีอากาศร้อนถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงฤดูหนาวสภาพอากาศของประเทศไทยเริ่มมีการแปรปรวนจากภาวะโลกร้อนทำให้มีการก่อตัวของพายุบ่อยมากขึ้นและมีอากาศร้อนเมื่อมีอากาศร้อนไอน้ำจะระเหยกลายเป็นไอน้ำทะเลจะกลายเป็นไอและทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากได้เช่นเดียวกับบริเวณภาคใต้ซึ่งมีฝนตกหนักตกนานทำให้เกิดน้ำท่วมช่วงประมาณพฤศจิกายนที่ผ่านมาบริเวณประเทศไทยในวันนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนส่วนฝุ่นละอองหมอกควันบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางจนถึงค่อนข้างมากการระบายอากาศช่วงนี้ไม่ค่อยดีนักและยังมีการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ดีจนถึงปานกลางที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนื่องจากบริเวณดังกล่าวได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือทำให้การลอยตัวของอากาศค่อนข้างดีวันนี้ภาคเหนืออากาศเย็นจนถึงหนาวเกิดหมอกบางในช่วงเช้าอุณหภูมิลดลงได้อีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสเช้าวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดบริเวณภาคเหนือประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสส่วนบนยอดดอยอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นจนถึงหนาวในช่วงเช้าและมีลมพัดแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียสเช้าวันนี้ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสอากาศจะหนาวเย็นกว่าภาคอื่นๆอุณหภูมิสูงสุดช่วงกลางวันประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสบนยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนภาคกลางอากาศจะเย็นในช่วงเช้าและมีลมพัดแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นในช่วงเช้าและมีลมพัดแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ได้แก่นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมามีลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปมีลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันวันนี้ฝนเพิ่มเป็นร้อยละสี่สิบของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่จังหวัดกระบี่ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส โดยลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในช่วงเช้ามีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส เช้าวันนี้จะมีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง ยี่สิบแปด ธันวาคมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอุณหภูมิจะลดลงได้อีก สามถึงห้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกจะมีอุณหภูมิลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อากาศเย็นสบายที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศหนาวจนถึงหนาวจัดบางพื้นที่ค่ะ ปริมาณฝนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนร้อยละสี่สิบไปจนถึง หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพร้อมกับมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือของไทยและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยจะมีอุณหภูมิลดลงในเช้าวันนี้ ยี่สิบหก ธันวาคมเริ่มตั้งแต่ประมาณ ห้านาฬิกา บริเวณจังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ลำพูน ลำปาง อุณหภูมิเริ่มลดลงในวันนี้ค่ะ อากาศเย็นจนถึงหนาว ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุณหภูมิจะลดลงในวันนี้ มีอากาศเย็นจนถึงหนาวเช่นกัน และมีลมตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นลมระดับฐานเมฆพัดปกคลุม ระยะนี้คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกยังคงปกคลุมตอนบนของไทย จนถึงประมาณวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนขึ้นไปปกคลุมที่เมียนมา สปป.ลาว ส่วนวันที่ สามสิบ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะพัดต่ำลง ผ่านบริเวณประเทศเมียนมาเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย โดยเฉพาะตอนบนค่ะ อุณหภูมิจะลดลง และมีอากาศเย็นจนถึงหนาวได้ วันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม จากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออกจะมีอากาศค่อนข้างอบอุ่น ช่วงต้นเดือนมกราคม เข้าสู่วันที่ สาม มกราคมเป็นต้นไป คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเริ่มอ่อนกำลังลง แต่มีลิ่มความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยแทน จะทำให้มีอากาศหนาวเย็นในช่วงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปค่ะ อัปเดตลมระดับฐานเมฆ วันนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีลมระดับฐานเมฆสูงจากภาคพื้นดินขึ้นไป เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร พัดกำลังค่อนข้างแรงอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่จังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม บุรีรัมย์ สุรินทร์ นครราชสีมา และชัยภูมิ บริเวณดังกล่าวจะมีอากาศหนาวจากลมด้วยค่ะ พร้อมกับมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมส่วนบริเวณภาคกลางจะมีลมพัดแรงที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ภาคตะวันออกจะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรงที่จังหวัดสระแก้ว ชลบุรี จันทบุรีตอนบน และระยองตอนบนค่ะ ส่วนภาคใต้ตอนบนได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และชุมพรจะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมในช่วงเช้าวันนี้ช่วงเช้าอากาศจมตัวโอกาสเกิดฝนบริเวณภาคใต้ตอนบนจึงลดน้อยลงค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือและมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยจะเริ่มอ่อนกำลังลงจนถึงต้นเดือนมกราคมค่ะ ลักษณะการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในช่วงนี้ยังคงมีโอกาสเกิดขึ้นในทะเลจีนใต้แต่การเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำระยะนี้จะเคลื่อนตัวต่ำลง เพราะตอนบนบริเวณทะเลจีนใต้และบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีมวลอากาศเย็นหรือลิ่มความกดอากาศสูง เป็นอากาศหนาว อากาศแห้งจมตัว หย่อมความกดอากาศต่ำจึงเคลื่อนตัวต่ำลงมายังบริเวณประเทศอินโดนีเซียมาเลเซีย ประเทศไทยในระยะนี้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดแรงเป็นช่วงๆ โดยในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ไปจนถึง ยี่สิบแปด จะพัดแรง และจะพัดแรงอีกครั้งในวันที่ เจ็ด มกราคม เป็นต้นไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปริมาณฝนบริเวณภาคใต้จะเกิดขึ้นสองระลอก ในวันนี้ ยี่สิบหก ธันวาคม เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าจะมีฝนไปจนถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม และในวันที่ หก มกราคม ไปจนถึงประมาณวันที่ สิบ มกราคม จะมีฝนเกิดขึ้นอีกครั้ง เช้าวันนี้ประมาณ เจ็ดนาฬิกา คาดว่าจะมีฝนเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช อำเภอเมือง ปากพนัง เชียรใหญ่ หัวไทร ชะอวด จังหวัดสงขลา ระโนด กระแสสิน สทิงพระ สิงหนคร อำเภอเมืองสงขลา นาหม่อม หาดใหญ่ ส่วนที่จะนะเทพา จะมีฝนเล็กน้อยค่ะ ช่วงเช้า จังหวัดปัตตานี อำเภอยะรัง โคกโพ แม่ลาน อำเภอเมืองปัตตานี ปานาเระ สายบุรีจะมีฝนจนถึงมายอเป็นฝนบางเบา จังหวัดนราธิวาสจะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมือง อำเภอตากใบ สุไหงโกลก สุไหงปาดี อำเภอระแงะ เข้าสู่ช่วงบ่าย ตั้งแต่ประมาณ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปที่สุราษฎร์ธานีจะมีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยที่อำเภอเมือง กาญจนดิษฐ์ เคียนซา พระแสง นาสาร ส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชจะมีฝนเล็กน้อยที่ขนอมสิชน นพิตำ พิปูน พรหมคีรี พระพรหม ลานสกา นาบอน ทุ่งสง ทุ่งใหญ่ บางขัน ร่อนพิบูล จุฬาภรณ์ เชียรใหญ่ เฉลิมพระเกียรติ ชะอวด หัวไทร ปากพนัง ฝนจะตกหนักในวันนี้ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ กระบี่จะมีฝนตั้งแต่เขาพนม อำเภอเมืองกระบี่ เหนือคลอง คลองท่อม ลำทับ และเกาะลันตา จังหวัดตรังจะมีฝนตั้งแต่รัศดาห้วยยอด สิเกา อำเภอเมืองตรัง นาโยง กันตัง ย่านตาขาว จังหวัดพัทลุงจะมีฝนตั้งแต่ควนขนุน ปากพยูน อำเภอเมืองพัทลุง เขาชัยสน บางแก้ว ตะโหมด กงหลา ศรีบรรพต ศรีนครินทร์ ส่วนป่าพยอมจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งค่ะ โดยเฉพาะใกล้กับอำเภอควนขนุน ในจังหวัดสงขลา สตูล ปัตตานี ยะลา นราธิวาสจะมีฝนตกหนักบางแห่งในช่วงประมาณ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป โดยนราธิวาสจะมีฝนตกหนักที่อำเภอแว้ง สุขิรินทร์ สุไหงโกลก สุไหงปาดี ระแงะ และจะแนะ ส่วนอำเภอศรีสาคร รือเสาะ ยี่งอบาเจาะ อำเภอเมืองนราธิวาสจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ ส่วนจังหวัดยะลาจะมีฝนที่รามัน อำเภอเมืองยะลา ยะหา กาบัง กรงปีนัง บันนังสตา เป็นฝนเล็กน้อย ส่วนจังหวัดยะลาตอนล่าง ตั้งแต่ทานโตเบตงนั้นจะเป็นฝนปล่อยได้เท่านั้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำวันนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม บริเวณภาคใต้ช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนตกหนักที่ยะลาและปัตตานี หลังจากนั้นบริเวณจังหวัดอื่นๆจะเป็นฝนปรอยเช่นสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังพัทลุงภูเก็ตกระบี่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ช่วงบ่ายจนถึงค่ำส่วนวันที่ สิบแปด ปริมาณฝนเริ่มลดน้อยลงจะมีฝนบางเบาที่สุราษฎร์ธานีพังงาภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราชตรังและพัทลุง ปริมาณฝนเริ่มลดน้อยลงในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมบริเวณภาคใต้วันที่ หนึ่ง มกราคมปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะมีฝนเล็กน้อยที่จังหวัดสงขลาสตูลตรังยะลาปัตตานีนราธิวาสจะตกในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำส่วนวันที่ สอง มกราคมเป็นต้นไปคาดว่าปริมาณฝนจะเริ่มลดน้อยลงจนถึงประมาณวันที่ ห้า มกราคมเข้าสู่วันที่ หก มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะกลับมาพัดแรงอีกครั้งที่ภาคใต้ตอนล่างมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช้าวันนี้เริ่มมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรงเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่อำเภอปาย สิบสาม องศาเซลเซียสและอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนขุนยวมแม่เสรียงจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียสจังหวัดเชียงใหม่หนาวที่สุดที่อำเภอแม่แจ่มอำเภออมก๋อย สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียสอำเภอฮอด สิบหก องศาเซลเซียส จังหวัดลำปางอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียสตั้งแต่แจ้ห่มอำเภอเมืองอำเภอเถิน อำเภอแม่พริกจังหวัดตากอุณหภูมิต่ำสุดที่อำเภอแม่สอดพบพระอยู่ที่ สิบหก องศาเซลเซียสส่วนฝั่งตะวันออกของภาคเหนือจังหวัดเชียงรายอุณหภูมิต่ำสุดที่อำเภอเชียงแสนเวียงแก่น สิบสี่ถึงสิบหก องศาเซลเซียสอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ สิบหก องศาเซลเซียสจังหวัดน่านอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณอำเภอเมืองน่าน อำเภอท่าวังผา อยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสและตอนบนเฉลิมพระเกียรติทุ่งช้างเชียงกลางอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคเหนือตอนล่างตั้งแต่อุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์อุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นสบาย สิบแปด จนถึง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช้าวันนี้บริเวณที่มีอากาศหนาวเย็นมากที่สุดอำเภอปากชมอำเภอเมืองเลยด่านซ้ายอำเภอภูเรือประมาณ สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียสส่วนวังสะพุงภูกระดึงจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก องศาเซลเซียส จังหวัดหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครบึงกาฬนครพนมอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียสถือว่าหนาวเย็นกว่าทุกๆวันค่ะส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างตั้งแต่จังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคกลาง พื้นที่สีแดงตั้งแต่ช่วงเช้าคืออุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นสบาย อากาศค่อนข้างอบอุ่น อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าภาคกลางประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ด้านหน้าเทือกเขาฝั่งตะวันตก อำเภอสังขละบุรี อำเภอทองผาภูมิ จะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ราชบุรี อำเภอสวนผึ้ง ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนใกล้กับแนวชายฝั่งอุณหภูมิค่อนข้างสูง โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก ด้านหน้าเทือกเขาปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ใกล้กับแนวชายฝั่งค่อนข้างอบอุ่น อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้า ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อากาศหนาวเย็น จากมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน และคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกทำให้บริเวณภาคเหนือของไทยและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศหนาวเย็นจนถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม หลังจากนั้น อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นในช่วงกลางวันจะมีอากาศค่อนข้างร้อน เพราะมีเส้นความกดอากาศต่ำจากความร้อนไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบ เคลื่อนขึ้นไปปกคลุมจนถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคเหนือตอนล่าง ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคมไปจนถึงต้นเดือนมกราคม อุณหภูมิช่วงกลางวันจะสูงเพิ่มขึ้น เมื่อมีอากาศหนาวเย็นระลอกใหม่ มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่เสริมลงมาปกคลุม จะทำให้มีอากาศเย็นจนถึงหนาวอีกครั้ง ประมาณต้นเดือนมกราคมคือเริ่มตั้งแต่ประมาณวันที่ สี่ มกราคมเป็นต้นไปค่ะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วย คลื่นความร้อน จากภาวะโลกร้อนจะทำให้มีอุณหภูมิค่อนข้างแปรปรวนบริเวณประเทศไทย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว และมีฝนเกิดขึ้นโดยเฉพาะภาคใต้
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ